เอากล้องมาด้วยเหรอ
นัดไว้4คนทำไมมาสายครับ
ฮะ
นัดไว้4คนทำไมมาสายอ่ะ
มาสายยังไงมาสายกี่นาที
นี่กี่โมงแล้ว
ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มดูนาฬิกา
เฮ้ย
นี่ดูนาฬิกาโอ้แม่งไม่ชัดอีก
ไม่ดิก
เนี่ยพาหลงอยู่แหละ
จริงๆถึงแล้วไปจอดอยู่ตรงนู้น
15 นาที
หาปั๊มไม่เจอ
15 นาทีหาปั๊มไม่เจอ
โอ้ยวันนี้มาเสื้อคู่เลยเนี่ย
วันนี้มาเสื้อคู่วันนี้มาเสื้อคู่วันนี้เราแดกอะไรนะแดกร้าน
ชาบูอินดี้
ชาบูอินดี้
We wanna be all saints, trying hard to be someone else. All we want is please, giving us, giving no time to breathe. This is our identity.
สวัสดีครับกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิมแล้ววันนี้เราก็ มาในรายการใหม่ของเราเนาะก็ ในรายการช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงต่างๆที่แบบว่าไปกินข้าวร้านนู้นร้านนี้โดยที่เขาไม่ได้นัดหมาย ถามว่าเขาจ่ายไหมเขาไม่ได้จ่าย
This is our identity. When we're under a summer sky,
วันนี้เราก็มากินนี่แหละ ชื่อร้านอะไรนะชาบูอินดี้ ข่าวดีชาบูอินดี้ก็อยู่แถวๆปิ่นเกล้าเดี๋ยวผมจะบอก location ไว้ใต้คลิปแล้วกันโอเค ดูของกันก่อน
can't help we're gone. This is our identity.
ปวดโง่
ทำอะไรฮะไข่เจียวอ่ะ อ๋อเป็นไข่ต้มไข่เจียวต้มไข่เจียวต้มใช่ไหม
ทำให้น้ำมันเข้มข้นไง
เมื่อกี้ทำอะไรครับ
น้ำมันจะเข้มข้นขึ้นไง
ใส่เพื่ออะไร
ฮะ
ของกินก็ต้องไปกิน
เอ้า
ใส่เพื่ออร่อย
ครับ
ใส่เพื่อที่ได้กินเข้าไปแล้วมันจะอร่อย
ใส่เพื่อไปกินไง
ไม่เมื่อกี้ถามใส่เพื่ออะไรทำไมอึ้งอ่ะ
เอาอึ้งก็ว่าของกินไงของกินก็ต้องใส่ไปกินสิ
ใส่ไว้กิน
This is our
นี่คือพัดของเรา พี่พัดของเราตอนนี้ก็มี channel อยู่ channel หนึ่งเป็น channel Company of Hero คนดูเยอะมากตอนนี้เข้าไปดูได้2คนถ้วน
คนดูเยอะปะ สองคนใช่ไหม
คนหนึ่งก็คือกูอีกคนหนึ่งก็คือมันนั่นเอง อีกคนหนึ่งคู่เกย์ของมันนะผมมาคริสโตเฟอร์
ใครว่าคู่เกย์เขาเรียกคู่บัดดี้ต่างหาก
คู่ buddy ไปไหนไปด้วยกันคนนี้
ใช่ครับตัวติดกัน
ประเด็นเราไม่อยู่นะประเด็นอยู่นี่ หอยนิวซีแลนด์หอยนิวซีแลนด์แม่ง50 บาทต่อถาดนึงโอเค หอยนิวซีแลนด์50 บาทต่อถาดนึงเป็นไงวันนี้จะกินหอยนิวซีแลนด์สักกี่กล่องดี โอ้อะไรนะ โอเคตามนั้น
This is our identity. This is our identity. When we're under a summer sky, we can't help it, we're by your side.
อ่ะมาดูปีชงกันนะปีชงวันนี้ปีชงชงอะไรฮะ
ชงน้ำแข็ง
ชงน้ำแข็งโอ้คนนี้ปีชงจริงปีนี้
ใส่น้ำแข็งชงน้ำเปล่า ปีนี้แหละเป็นปีของกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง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 สัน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 ระวังสัน
อะไรสั่น
โดนสิง
โดนสิง
ถามว่าสิงจ่ายไหมครับสิงไม่ได้จ่ายนะฮะ อยากเล่นเฉย
สีแดงด้วยเหมือนใครด้วย
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเธอระวังโดนสิงนะ
ต้องเล่นเหรอ เพื่อนเล่นเหรอ
ไปแล้ว
เพื่อนเล่น
กูเล่นกับแก้วปูก็ได้
เพื่อนเล่นเหรอ
สิงจ้าไม่ได้จ่ายอยากถ่ายเฉยๆอ่ะเสร็จแล้วก็มากินไอติม กรุณาอย่าเปิดกล่องไอติมเองครับคุณค่ะอย่าเปิดกล่องไอติมนะ มันมีอยู่แค่3 กล่องตอนนี้ นี่คือชาเขียว
ใช่ชาเขียว
ปัก แรงงานของช้าง
เฮ้ยมีสองลูก ไม่รู้
ของเราลูกหนึ่งนะแต่ของใครอีกลูกหนึ่งไม่รู้ โอ้โห กลับเลยปะ
กลับเลย
กลับเลยเออบ้านอยู่เลยใช่ไหม
ใช่
โอเค บ้านอยู่เลยขับกิโลวะก็กลับเลยเนี่ย
โอ้ย700 โล
700 โลถึงเลย
ใช่ก็ไม่ถึงอยู่ดี้
โอ กลับรถกลับบ้านต้องใส่หมวกกันน็อกด้วยใช่ไหม
ใช่
ใส่ไหมวะเพื่ออะไร
อ้าวกันน็อก
กันน็อก
กันตำรวจจับ
กันไม่กันตายนะ
ตอนมันล้มอ่ะไอ้หมวกที่เนี่ยหล่นออกจากหัวเขาก่อนเลยกูจำได้เลย
เออแล้วใส่ไหมวะ ส่วนนี้คู่เกย์ก็รอตุ๋ยตูดกันคืนนี้
นี่ไงเดี๋ยวตุ๋ยแล้วเนี่ยซ้อนเนี่ย
เออสอนไปก็ตุ๋ยกลางทางเลย
ชิบหายเพิ่งกลับบ้านคนเดียวนะไม่ต้องตอนกูกลับแล้วไอ้เหี้ย
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาสิ
จะดึงขาไปอีกแล้ว
ไปแล้วเจอกัน เสือกจอดรถไว้ฝั่งตรงข้ามแต่ตรงข้ามกลับไปเอาแหมจอดไว้นู่นฝั่งโลตัส
โอเคเหมียว ก็อย่าลืมติดตามช่อง Trinity Big Master นะเหมียว cast เกมมันก็ cast Real Life มันก็ถ่ายเอากับช่องมันสิ และสำหรับใครที่อยากให้ mgbig ทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนะเหมียว ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยเหมียว ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวมันก็ทำให้เองแหละ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีนะเหมียว บ๊ายบาย
Can't help it, we're by your side. In the end, when the winter comes, we turn our backs, we can't help, we're gone.